โอเคนะครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะเซิร์ฟรถไฟไทยนะครับผมนี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเล่นกันนะครับนี่อย่างแรกการที่เราเข้ามาปุ๊บเราก็กด spawn ตรงนี้ก่อนเลยนะนี่เห็นไหม นี่เราก็เลือกรถไฟเลยนะ ส่วนตัวใครชอบคันไหนก็เลือกเลยนะส่วนผมเดี๋ยวผมเลือกดีเซล อันนี้เลยครับผมนี่กสขป แดบูนะครับผมนี่รถไฟดีเซลรางนะนี่เรามาเลย โอเคนะผม อันนี้ก็จะเป็นเลือกแบบ ที่ลงนะ ว่าเราอยากลงเลนไหน เอาไป เราลงตรงนี้เลยครับผม โอเคเราตรวจสอบความเรียบร้อย การต่อรถพ่วง โอเคผม รถเรา อุ้ย มันจะซ้อนกันอะ เดี๋ยวผม ขอขยับออกมาก่อน มัน ทำเป็นแซนด์วิชเลยอะ อันนี้ใครต่อตู้ไว้ก็ไม่รู้นะ โอเค เราเก็บรถออกมาแล้วนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรา นี่การทำการก็คือเรากด W 1ที แล้วก็กดไปที่ E กดเบิ้ลไปเรื่อยๆเลยครับผม เร่งรอบไปที่เกียร์8เนาะ เป็นความเร็วสูงสุดเนาะ ใช่ นี่ครับ โอเค หลังจากนั้นก็ เราก็จะไต่ความเร็ว นี่ อันนี้คือเซิร์ฟบ้านสวนนะครับผม นี่เราจะไต่ความเร็วไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ R ก็จะเป็นเกียร์ว่างนะ พอกดไปปุ๊บก็แบบไม่ใช่ถอยหลังนะ มันก็จะเป็นเกียร์ว่างแบบถอยไหลอะ S อันนี้คือต้องกดเฉพาะตอนรถหยุดเนาะ แล้วก็กด Q อันนี้เป็นตัว Q นะ ถ้าไม่เห็นนะ นี่เราเปิดไฟด้วยนะผม กดตัว H เอ้ย อันนี้มันฮอน ต้องกดตัว L นี่ โอเคครับผม นี่ก็เป็นภายในเนาะ นี่รถของมัน มีปุ่มมีผมอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม แต่กดไม่ได้นะ ผมพาไปดูได้ไหมเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ย เดี๋ยว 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 ทำไงเนี่ย รถมันไหลอย่างเงี้ย โอเค โอเคครับ นี่ก็เป็นห้องผู้โดยสารภายในเนาะ ประมาณนี้เนาะ โถยรถเราอยู่แล้วไปต่อเลยครับผม โอเค เราต้องมาขับรถไฟกันต่อครับผมทำตามหน้าที่เนาะ มาขับได้ไหมเนี่ย เอ้า มันตกรางท่านผู้ชม อ๋อ กด E ขึ้น โถย มันเร่งต่อได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันไปต่อได้เนาะ ผมลองไปต่อดูดิ มันจะเป็นไง อย่างปั่นเลยรถตกรางอ่ะ โอ้ ขับรถไฟตกรางตอนนี้ โอเคครับผม รถสั่นสั่นสั่นไปเรื่อยๆ มันก็จะไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับใครที่เข้ามาเล่นก็เพลินๆเนาะ เข้ามาเล่นกันได้นะครับ โอเค ตอนนี้ความเร็วไปที่ 87 นะครับผม ไหนดูด้านในนี้ ภายในก็จะแถๆนิดนึงนะ สั่นๆนิดนึงของจริงน่าจะสั่นว่าสั่นเกินกันอะไร ล้อมันเสียดสีนะครับผม โอเค โอเคทางโค้งนะผม เอ้ยล้อเราอุ้ย โอเคครับ ตกรางแล้ว ไม่ สถานีเต็มไปหมดเลยนะ เรากลับไปที่สปาดีกว่าเดี๋ยวเรากลับไปสปา รถ นี่ EGK นะครับผม เดี๋ยวเราไปท่าเริ่มที่ท่าชนะก่อนเลย เดี๋ยวนะครับโอเคมาแล้วเรากดเร่งไปด้านหน้าเลยนะครับผมกด E รัวๆเลยเพื่อที่ขับอะไรขยับรถเป็นด้านหน้านะครับผมอันนี้ก็เป็น GEK นะ นี่ สวยไหมล่ะ โอเคมันเปลี่ยนมุมมองไม่ได้อ่ะ โอเคเราต้องขับกันด้านในเนาะ โอ้ยเข้าเขตสถานีนะครับผมเราเหยียบเต็มเลย ว้าว โอเคความเร็วสูงสุดคันนี้ก็จะอยู่ที่101นะครับผมแต่ละคัน ในเกมรถก็จะ วิ่งไม่เท่ากันเนาะ โอเคครับผม นี่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมขอตัวไปเล่นรถไฟก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย